มีคนถามผมเยอะมากครับเฮ้ยอยากเลือกหุ้นจะเลือกยังไงจะ เลือกหุ้นแบบไหนดีจริงๆแล้วการเลือกหุ้นเนี่ยมันมีหลายวิธีมากการถัดไปผมเรียกสิ่งนี้ว่า value future ก็คือมูลค่าของบริษัทนั้นๆเนี่ยในอนาคต ซึ่งหลายๆคนเนี่ยทำไมต้องเลือกมูลค่าบริษัทในอนาคตเพราะบางครั้งคุณบอกว่าหาหุ้นที่มันราคาถูกไม่ได้แล้วคุณก็รู้สึกว่าเวลาคุณจะลงทุนในหุ้นเนี่ยคุณจะต้องลงทุนในหุ้นที่มันเติบโตถูกป่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ไปเลยดูมูลค่าหุ้นว่าในอนาคตเนี่ยหุ้นตัวนี้มันจะเติบโตไหมมันมีโอกาสขยายเพิ่มเติมไหมก็ไปดูง่ายๆครับเวลาคุณดูที่ Future ก็อาจจะเข้าไปดูงบการเงินนิดนึงครับว่ามันโตหรือเปล่าหรือคุณอาจจะไปดูเรื่องของ ROA ก็ได้ครับเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ว่าสินทรัพย์ปัจจุบันนี้เนี่ยมันกี่เท่าคุณสามารถสร้างรายได้กี่เท่าเฮ้ยแล้วทุกปีเนี่ยมันซื้อสินทรัพย์เพิ่มป่าวะ ถ้ามันซื้อเพิ่มมันเหมือนผมมีโต๊ะหมูกระทะอะผมมีโต๊ะอยู่10โต๊ะแล้วทุกปีอ่ะผมจะซื้อโต๊ะเพิ่ม10โต๊ะซึ่งหมายความว่าวันนี้ถ้าผมซื้อมีโต๊ะอยู่10โต๊ะปีหน้าผมมี20ตอนนี้ถ้าโต๊ะ10โต๊ะผมรับลูกค้าได้100คนปีหน้าผมมี20โต๊ะผมจะรับลูกค้าได้กี่คนก็ได้ประมาณ200คนถูกปะคำถามคือรายได้เพิ่มขึ้นไหม ก็เพิ่มขึ้นนึกออกปะเพราะฉะนั้นถ้า3ปีข้างหน้าล่ะรายได้เพิ่มขึ้นอีกไหมถ้าผมมี30โต๊ะผมก็รับลูกค้าได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นรายได้ผมก็เพิ่มขึ้น ให้ดูว่าอนาคตเนี่ยหุ้นตัวนี้จะเติบโตไหมซึ่งปัญหาของการดูที่ Future ก็มีปัญหานะการที่คุณดูที่ Future บางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดก็ได้หมายความว่าไงอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคาดเพราะเนื่องจากมันเป็นอนาคตอนาคตเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอที่คุณดูไปเมื่อกี้เนี่ย คุณคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วคุณอยากได้ความรู้ด้านการลงทุน แนวคิดดีๆในการลงทุนในตลาดหุ้น ผมอยากให้คุณนะครับ กด Subscribe ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อดูวิดีโอถัดๆไปนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันครับ